วัสดีครับคาร์ไบรท์โปรดักต์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็น MAZDA 2นะฮะตัว 5 ประตูนะครับเข้ามาที่ร้านนี่ จัดครบชุดเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาร์ไบรท์โปรดักต์ลาดพร้าว 124 นะฮะเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ อันนี้เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวม นี่หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม อันนี้ผมถ่ายให้ดูตอนหลังสีแดงแป๊ดเลยนะครับ แต่ว่าเราตรงนี้เป็นตาข่ายผีเสื้อนะครับ เราทำสวมตรงรุ่นส่วนนี้ก็ยังพับได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถที่จะพับเบาะ ปิดเปิดได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเพราะเราทำตรงรุ่นของ MAZDA 2นะครับ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างเนี่ยซ้ายขวา หนังที่เราใช้นี่หนา1มิลเต็มนะครับนี่ประกอบด้วยฟองน้ำ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนี่ข้างในมีผ้าทีคอร์ดทำให้ทนนะครับได้ที่ใช้เย็บก็นี่ได้ไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ปูพื้นก็ 5D สีแดงนะฮะได้เย็บสีทองนะฮะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ผมให้ดูด้านหน้าด้านหลังละต่อไปก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือส่วนของด้านหน้า ผมไล่ถ่ายให้ดูตั้งแต่หัวหมอน ตัวพิง ยันไปถึงตัวนั่งนะครับนี่ครบเซตเลยนะครับคันนี้แล้วก็ปูพื้น 5D ของเรานี่เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ดูนะฮะ ตามซอกตามมุมผมดูรายละเอียดแล้วเก็บให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นพลาสติกนะฮะนี่แผ่นพลาสติกนะครับ ใช้ทนเลย ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านเรานี่รอรับกันได้เลยนะครับ เราอยู่ลาดพร้าว 124 แยกย่อยแยก 9 หรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ 0917099960 ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ